ทุกคนวันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะ อาการหลังจากไปฉีดวัคซีนแอสตร้ามาเมื่อวันที่ 18 นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 19 นะคะ เวลาประมาณ 7:19 น.ค่ะ เราฉีดเสร็จตอน 9 โมงนะคะ ก็ในคลิปแรกเราก็บอกไปแล้วว่ามันมีอาการยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ประมาณหลังจากทำคลิปเสร็จก็ช่วงประมาณเวลา 23 นาฬิกา ประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆมันก็จะมีปวดร้าวที่แขนที่ฉีดความรู้สึกหนักๆเหมือนแบบนี่จินตนาการไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะมันเหมือนแบบอาการแบบเหมือนมีปักขาไว้ <laughs> เราจะดึงออกก็ดึงไม่ได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ร้อนที่บริเวณต้นคอด้านหลังอะค่ะ แล้วก็ผ่าไปถึงหลังของเราอะค่ะ ก็จากนั้นก็นอนตื่นเช้ามาก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนเจ็บคอนิดๆเหมือนจะเป็นไข้อะค่ะ แล้วก็มันเหมือนซึมๆนิดๆค่ะ อันนี้ก็เป็นอาการของเราเองนะคะ แต่ไม่รู้ว่ากับเพื่อนๆหลายๆคนที่หรือหลายคนที่ไปฉีดไม่รู้ว่าอาการจะเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย